ในปี 2568 เนี่ย มันก็ยังเป็นปีที่เศรษฐกิจ ใน ทั่วประเทศนะเนาะไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนี่ย ยัง เป็นเศรษฐกิจที่ยัง ถดถอยอยู่นะซึ่งก็ จากหลายๆสาเหตุไม่ว่าจะเป็น สงครามทางการค้า สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะ ตั้งแต่ยุคโควิดมาเนี่ยตั้งแต่ปี 63 นะเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นตัวกลับมา แต่ในการโอนกรรมสิทธิ์ของตลาดที่อยู่อาศัยณสิ้นปี 67 เนี่ยยอดโอนบ้านมือสอง มีจำนวนมากกว่าบ้านมือหนึ่ง นะซึ่งในปี 67 เนี่ยมีการโอน หน่วยที่อยู่อาศัยทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 350,000 หน่วย แล้วก็เป็นสัดส่วนของบ้านมือสองเนี่ย มากถึง 62% หรือว่า 200,000 กว่าหน่วย ส่วนที่มันเป็นบ้านมือหนึ่งนะหรือว่าคอนโดมือหนึ่งอะไรต่างๆเนี่ยมีการโอนอยู่ 38% นะก็คือจำนวนแสนกว่าหน่วย แล้วก็มูลค่าโดยรวมของอสังหาริมทรัพย์ที่มีการโอนเนี่ยทั้งหมดเกือบ1ล้านล้านบาท ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันมีการเติบโตของมันนะตลอด เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายๆคือมันมีการก่อสร้างตลอดโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยบริษัทใหญ่ๆ developer ใหญ่ๆเป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์กันหมดดังนั้นแต่ละปีเนี่ยเขามีการสร้างเพิ่มขึ้นมาจำนวนยูนิตมันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ย <coughs> จำนวนยูนิตที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันถึงยัง ไม่ oversupply นะมันก็ยัง มีเขาเรียกอะไรมี demand ความต้องการของเขาอยู่ ดังนั้นเมื่อมีการสร้างเยอะๆเนี่ย ก็โดยปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีการเปลี่ยนมือนั้นพอเปลี่ยนมือเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นบ้านมือสองคอนโดมือสองนะมันก็ทำให้ โอกาสที่เราเป็นนายหน้าเนี่ยเราก็มีทรัพย์ เอาไว้ขายเนี่ยมากขึ้นและในปัจจุบันเนี่ยมันมีทรัพย์ ให้เราขายเนี่ยแบบเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงมองว่า ตอนนี้เนี่ย เราควรที่จะเตรียมตัวของเราไว้ล่วงหน้าก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพรายได้การเก็บออมนะอย่างใครทำงานประจำอยู่ก็ควรที่จะมี งานอื่นที่สามารถเสริมเราเข้ามาได้เพื่อที่เวลาก๊อกน้ำหนึ่งหยุดไหลเรายังมีก๊อกอื่นเนี่ยมีน้ำสำรองเอาไว้ใช้